ชอบรัฐประหารยกมือขึ้นมา
อืม
ไม่มีวะ
มี
เฮ้ยมันก็ไม่ต่างผมก็ไม่ชอบ เขาไม่ชอบใครจะทำยังไงก็เป็นเรื่องเขาแต่เด็กเขาไม่ชอบแล้วเขามีปัญหา แต่ปัญหาตรงนี้มันเกิดจากอะไร ปัญหามันเกิดจาก เด็กก็ไปทำงานว่าไล่แต่เมืองเลยถูกไล่ออกไล่หนีไล่อะไรไปเนี่ย เด็กมันกดดันเด็กมันกดดันก็แสดงออกผมกดดันผมเงียบได้ผมวางได้ถึงจังหวะผมก็เอาเหมือนกัน
อืม
แล้วคุณจะไปสั่งให้ผมไปสั่งเด็กว่ายังไง
อืม
อย่าทำแล้วลูกผิดเลย ผมต้องถามว่ามันผิดตรงไหนล่ะ อาจารย์บอกมันเนี่ยมันผิดยังไงจะให้ผมไม่บอกไง ไม่ตอบ
ครับ
เป็นอาจารย์สอนกฎหมายก็ต้องรู้ด้วย ว่าไอ้กฎหมายมันคืออะไรจริงๆมันคืออะไรยังไงการใช้กฎหมายถ้าผมสอนลูกผมเป็นอย่างนี้ พวกคุณด่าผมได้100 เท่าอ่ะ แต่ถ้าคุณด่าผม100 เท่าไปขุดกระดูกทองใบทองเปาข้างหลังมา
อืม
เพราะทองใบสอนผมว่ะ
อืม
เขาบอกว่าเป็นนักกฎหมายทำอะไรก็วิชาชีพทำไปแต่อย่าลืมสังคมมันก็ต้องไปก็ผมก็ทำมางี้ไอ้ไผ่มันก็ไปกับผมตั้งแต่แม่งอยู่ในท้องตอนที่ไปม็อบน้ำเสียว โตมามันก็ไปกับทีมทองใบไปแล้วมันก็เห็นปัญหาอะไรว่าโตไปมันก็ทำ ไอ้บอกตั้งหน้าตั้งเรียนให้มันตาให้มันจบเนี่ย เลิกคิดได้แล้วเป็นอาจารย์น่ะ ไอ้ขยะที่พวกอาจารย์สอนไปแม่งอยู่ในสังคมแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลย ถ้าสอนกฎหมายมันแบบนี้ เขาก็อาจารย์พวกนั้นเขาก็เด็กดีนะแม่งไม่เถียงสักคำหรอกว่าอยากให้ใครเถียงสักคำตั้งไหน มันก็ว่ากล้าเถียงแล้วเราก็พูดจริงๆมันจริงๆในใจอาจารย์ทุกคนก็ต้อง สำนึกบ้างแบบนี้
เขาไม่ได้พูดอะไร
โอ้ยใครจะกล้าพูด อันนี้อยากให้พูดจะตายอยากให้เถียงจะตาย ทั้งไผ่ทั้งหมดอะเด็กๆทุกคนอะ ก็ อยากให้ มั่นใจ ที่สิ่งที่เราคิดแล้วเราทำแล้วมันถูกต้อง แน่นอนไอ้สิ่งถูกต้องของเรามันสังคมมันไม่ทันกันหรือมองคนละมุมมันก็เป็นเรื่องของสังคม แต่เราจะจุดชนวนให้สังคมได้เริ่มคิดบ้างก็ถือว่าก็ให้ภาคภูมิใจ แน่นอนตรงนี้มันก็อาจจะต้องมีปัญหาอุปสรรคของระบบอำนาจระบบ ไอ้ที่เขาอ้างว่าเป็นความยุติธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หมด ตรงนี้เราก็รู้อยู่ว่าความยุติธรรมที่เห็นทั้งหลายแหล่มันไม่จริง แต่ว่าก็ทำไป ทำแบบมั่นใจแล้วก็สุขุมแล้วก็ค่อยว่าเป็นจังหวะไป เดี๋ยวคิดว่าพี่น้องประชาชนหลายคนที่รู้ข่าวรู้เรื่องราวก็ คงจะ สำนึก คิดอะไรได้บ้างตรงนั้นนะถ้ามันประกอบกัน มันก็จะเป็นพลังใช้ความคิดความเข้าใจของสังคมและประชาชนแล้วก็คนที่มันจะต้อง คิดได้แบบนี้ ซึ่งมันหายาก อย่าว่าแต่เด็กๆผู้ใหญ่บางคนรุ่นนี้เองหรือหลายๆคนก็ที่เห็นบางทีก็เลื้อลาแล้วก็ สงบเสงี่ยมเจียมตัวไปตาม ยถา ถึงจะบอกว่า เขาผิดหรือเราผิดเราถูกอะไรมันก็ไม่รู้แต่ละคนก็ต้องสำนึกเอง นั้นในเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยหลายคนก็ต้องกลับไปทบทวนเหมือนกันว่า ตัวเองได้ทำอะไรให้สังคมไหม หรือมัวแต่นั่งวิพากษ์วิจารณ์มันน่าจะทำอย่างนั้นมันน่าจะทำงี้ตรงนั้นไม่ถูกไม่ดีตรงนั้นมันมีนักวิจารณ์เยอะในสังคมอยู่นะแต่คนที่จะทำได้มันก็ต้องคนคิดได้จริงๆมันถึงจะกล้าทำในการสิ่งที่ท้าทาย ก็ทั้งครอบครัวไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราเข้าใจนะว่ามันจะเป็นยังไงข้างหน้าเราก็คิดว่าเรารับได้แล้วเราจะ ร่วมแก้ไขไปด้วยกันก็ไม่อยากให้ห่วง
แม่มีอะไรฝากถึงลูกค่ะ
อืม ไผ่ แม่ก็รักไผ่นะ แล้วก็แม่ก็เสียใจตรงที่ว่า แม่ก็เหมือนแม่คนธรรมดาทั่วไป ที่ต้องการให้ลูกจบ มีงานทำมีรถ มีบ้าน แต่ว่าสิ่งที่ไผ่ทำมันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ช่วยชุมชน แล้วก็เพื่อมนุษย์ ทั่วโลกสังคมที่เขาไม่มองไม่เห็น ชนชั้นกลางไม่รู้สึก ไม่รู้หนาวรู้ร้อน แม่ไม่เสียใจที่ไผ่ทำ แค่แม่เสียดายที่ไผ่ไม่ได้จบ แล้วไม่มีงานการที่ดีทำ แต่สิ่งที่ไผ่ทำแม่ไม่เคย เสียใจ แล้วแม่ก็จะเป็นพลังให้ลูกต่อไปเพื่อต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่ไผ่ทำนี่ ถึงแม้สังคมภายนอกจะดูถูกว่าไผ่ เป็นคนเลวคนไม่ดี หรือเอาตัวเองไม่รอด เป็นที่พึ่งพาของครอบครัวไม่ได้ แต่ตรงนี้ พ่อแม่รับได้ เพราะว่าความจริงก็คือความจริง เราต้องต่อสู้ไปด้วยกันเพื่อสังคม ไม่งั้นถ้าเราไม่ต่อสู้หรือเราไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่มีใครทำตรงนี้ได้ แม่ภูมิใจในตัวไผ่
มันผิดขั้นตอนกฎหมายมันไม่เป็นธรรมมันไม่มีใครปากรวมทั้งศาล ก็แปลว่าต่อไปใคร ยึดอำนาจได้ มันก็ง่ายจะตาย ศาลก็ต้องฟังกู ถ้าศาลบอกว่าไม่ได้หรอกคุณทำงานแต่ว่าศาลทำงั้นไม่ได้ ศาลจะไปพิจารณาตามคำสั่งอะไรที่มันไม่ถูกแล้วมองอยู่แล้วมันไม่เป็นธรรมเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ใครที่เยอะมันก็ต้องกลัวละไม่งั้นมึงยุบศาลไปเลยงั้นมึงไปนั่งแทนเลยเพื่อให้มันเห็นให้ชัดไปเลยว่าเผด็จการทั้งรูปทุกรูปแบบ แต่นี่มันแอบอ้างศาลก็ไม่รู้เรื่องรู้ราว มันเป็นบ้าหรือมาตัดสินคดีแบบที่ ถ้าเอาใหม่ผมยึดอำนาจมาผมจะสั่งออกกฎหมายอย่างเงี้ย สามารถที่จะฆ่าใครเล่นเพื่อ ความมั่นคง ถ้าทางนี้สั่งไปแล้วถือว่าเป็นความผิดกฎหมาย ศาลก็มาดูว่าไอ้คนนั้นไอ้นี่มันฟ้องมาอย่างงี้ไอ้นั่นทำอย่างนั้นจริงศาลก็ตัดสินไว้ตามกฎหมายอย่างนั้นน่ะ อันนี้ยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นชัด มันก็บ้าแล้ว แล้วยังบอกว่าเป็นความยุติธรรมมั้ง นี่คือเด็กๆมันกระชากหน้ากากมันนี่มาแต่ว่าแต่ละนักกฎหมายหรือแต่ละสังคมไม่ใช่นักกฎหมายก็ตามไม่รู้ว่านี่คือการกระชากออกมาให้เห็นแล้วเพราะนั้นเนี่ยนี่คือชัยชนะเด็ดขาดของเด็กและเป็นความพ่ายแพ้ผลปีของกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบ บรรยากาศอยู่พวกทางนี้มันอะไรนะ อาจจะปรับตัวได้ง่ายกับสถานการณ์หลายสถานการณ์ เพราะว่าเราเจอมาหลายสถานการณ์ที่หนักๆ ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลอะไร มาไงก็มามาไงก็กลับกันไป เรื่องท้อเรื่องแพ้เรื่อง เป็นทุกข์ ร้อนใจ กลัวนู่นกลัวนี่ มันหายไปตรงไหนเราไม่รู้ตั้งนานแล้วจำไม่ได้ ดังนั้นถ้ามี คนรุ่นใหม่ๆ เห็นมีทนายรุ่นใหม่เป็นเราก็ตั้งแบบชื่นชม มีเด็กนักศึกษาใหม่ๆที่คิดอะไรที่มันได้ สาระก็เป็นเรื่องที่ดี วันนี้ก็ได้เขียนลงไปในเฟซอยู่ในเรื่อง ว่า เด็ก นี่คือการปฏิวัติซ้อนของจริงที่พวกคสช.งงไปนึกเรื่องปฏิวัติซ้อนในเชิงอื่นนี่คือการปฏิวัติซ้อน และเด็กๆได้ชัยชนะอย่างราบคาบ แล้ว ทำไมมองว่าตรงนั้น มองว่า มันได้กระชาก พรมสวยๆหน้ากากหรูๆ ออกมาหมดแล้ว ในเรื่องของระบบอำนาจ ในระบบกระบวนการยุติธรรมมัน ฉีกหน้ากากให้เห็นแล้วว่าตำรวจทำการภายใต้ อำนาจของคสช.อัยการศาลแน่นอน ศาลไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวที่จะเป็นดุลอำนาจเหมือนสมัยก่อนในเรื่องของอำนาจบริหารตุลาการอะไร ไม่ใช่ ตอนนี้อำนาจตุลาการก็คือคสช.ใช้อำนาจของตัวเองผ่านตุ๊กตาคือศาลเท่านั้น นี่มันกระชากออกมาถ้าใครเอามาวิเคราะห์ในเชิงนี้ความยุติธรรมฝันเอา ความเป็นธรรมนั้นฝังดินไว้เลยกบไปเลยมันไม่มีทาง ศาลมานั่งใส่เสื้อยืดตี 2 ตี 3เมื่อไต่สวนเพื่อคสช.สั่ง ศาลมานั่งก้มหน้าก้มตาว่าไอ้พวกนี้ผิดหรือไม่ตาม คำสั่งคสช.ฉบับที่3ที่7ที่อะไร มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าศาลเองหรือกระบวนการยุติธรรมยอมรับอำนาจที่มันไม่ชอบ เจตนา เช่น เพื่อไอ้นั่นเพื่อนี่เป็นเหตุลดโทษหรือองค์ประกอบครบความผิดหรือไม่มันจะถูกตัดออกโดย เพราะนั้นเนี่ยเราจะไปเจอกฎหมายฉบับใหม่ที่ศาลกำลังจะสำรอกออกมาเป็นผลของคำพิพากษา
ทำไมอะไร
ทีนี้ก็มันใช้กฎหมายมึงกันสั่ง
อืม
เขาบอกว่าชุมนุมเกิน5 คนผิด มันบอกว่าอย่างเงี้ยเราเป็นการที่ทำให้เกิดกฎบ้านเมืองปั่นป่วน ศาลก็ไปก้มหน้าก้มตามองนะ แต่ว่า เวลาขึ้นศาลทหารมันจะใช้ระบบของอีกแบบหนึ่งไม่ใช่ศาลยุติธรรม ถูกไหม ถ้าเป็นศาลยุติธรรมบอกว่าเอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไผ่ไปทำเนี่ย ละเห็นนะทำตรง องค์ประกอบเป๊ะเลย ชูนิ้วไหมชูจริง เห็นผ้าจริงไหมจริง แต่ถ้ากฎหมายพลเรือนนั้นมานั่งไล่กัน ที่ทำตรงนั้นน่ะมีเจตนาอะไร
อยู่ที่เจตนา
ใช่เจตนาของเขาคืออะไรถึงไม่ถึงทำเขาก็จะบอกสู้กันว่าเขาไปทำอย่างนี้กับชาวบ้านเขาไม่เคยมาได้วุ่นวายอะไรอย่างนี้เราไปทำกับเขาอย่างนี้เขาเลยเกิด ความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมาก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละเป็นเพราะว่าไอ้เผด็จการรัฐประหาร หรือชูป้ายอะไรก็ตามชูป้ายครบรอบเราจะบอกว่าเนี่ยมันมาแล้วมันไม่ได้ทำอะไรแล้วชาวบ้านยังไม่ได้ดีขึ้นแล้วไป กันชาวบ้านในการที่จะใช้สิทธิ์ เขาก็ต้องทำแบบนี้ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยคือเจตนาตรงนี้เนี่ยนั่งยกฟ้องนะ แต่ถ้าเข้ามาระบบศาลทหารหรือวิคิดแบบอำนาจ ไม่รู้ทำมันจริงหรือไม่อะไรหรือไม่ก็แปลว่าเข้าปุ๊บตัดสินได้เลย เห็นไหมความยืดหยุ่นหรือความเข้าใจกฎหมายมันมีความต่างกันโดยสิ้นเชิงระหว่างศาลพลเรือนกับศาลทหาร ต้องเข้าใจความอึดอัดนี้ ขณะเดียวกันเนี่ยเด็กหลายคนก็จะมีความอึดอัดสำหรับผู้ปกครองที่ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ทีนี้ความห่างตรงนี้เนี่ยมันจะถูกจัดการด้วยวิธีคิดหรือประสบการณ์ของใครคนใดคนหนึ่งมันไม่น่าจะใช่ เพราะถ้าทำอย่างนั้นเมื่อไหร่มันก็เท่ากับผู้ปกครองก็คือเผด็จการตัวเอในบ้านเลย ขณะที่เราเองเราก็ยังบอกว่าชอบประชาธิปไตยเหมือนกัน ก็หลังจากที่มีได้คุยกับผู้ปกครองหลายคนบ้างก็รู้สึกว่าจะเห็น ในทำนองเดียวกันว่าเราก็คงทำหน้าที่ของเราได้แค่นั้นแหละ ที่เหลือก็คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของเด็กโอกาสของเด็กเขาจะต้องเจริญเติบโตไป เราก็เนี่ยคือหน้าที่ประคับ เราคงจะไปชี้นิ้วสั่งการเหมือนที่ พวกทหารพวกอาจารย์หรือหลายๆคนที่มาบังคับเราละต่อไปก็จะพยายามบังคับแบบนั้นเราก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง นะเพราะเราไม่เห็นด้วยแบบนั้นแล้วก็เราเชื่อว่าไม่มีทาง ก็ คิดว่าผู้ปกครองถ้า ได้ฟังแบบนี้หรือเด็กๆได้ฟังแบบนี้ ก็จะเข้าใจความเห็นต่างระดับกันบ้างของผู้ปกครองเด็กเด็กผู้ปกครองผู้ปกครองผู้ปกครองไปเลย แต่นั่นจะไปไม่ใช่เรื่องเป็นสาระมากเลยถ้าเข้าใจ ต่างฝ่ายต่างเข้าใจแบบนี้แล้วมันไม่ใช่ประเด็นที่จะเป็นไปแบบ ก็เดินไปด้วยกันได้
ได้
เดือนเพ็ญ สวยเย็น เห็นอลาม นภาแจ่มนวลดูงามชุ่มชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันนวลชวนใจข้า คิดถึงผู้ที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา กองไฟ ฝูงควายตามคอกคงยังไม่หมอดับดอกเนยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า โหมไฟไหม้ แรงเข้า พัดไปความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขานั้น นา ให้เมืองไทย รู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย ให้เมืองไทย รู้ว่า ไม่นานลูกที่จากลาจะไปซบหน้า กับอก